อึบอึบอึบ โห โคตรไกลอ่ะ ขับไกลมาก ผม มาได้ครึ่งทางแล้ว มาได้ครึ่งทางแล้วนะ อีกครึ่งหนึ่ง ขึ้นมาจากข้างบนนู้นเลยนะครับ เราจะไปฝั่งนู้นนะฮะ ไปครับ พิชิต ปุ๊บ อันนี้ผมจะไม่ตัดต่ออะไรเลยครับผมจะให้ดูแบบสดๆเลยนะมันอาจจะสั่นหน่อยนิดนึงขออภัยด้วยนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เรือ ถึงแล้ว ไปทางนู้นต่อนะแต่ว่าโหมันไกลมากเลย นะครับปึ๊บมันเรียบเลย เราจะไปให้ถึงนะเรามาแล้วต้องไปให้ถึง ปึ๊บ ปึ๊บ 1 2 3ปึ๊บปึ๊บ จ้ะ จ้ะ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 ปึ๊บปึ๊บ ไม่รู้ว่ามันกี่นาทีนะ แต่เราจะขึ้นไป เดี๋ยวเราดูก่อน2 3 2 3 คือเลือกต่อไม่ได้ เฮ้ยยะ ผ่านนะครับ โอ้ไกลมาก ผมเข้าเขตนี้ได้หรือเปล่า เห็นไหม เราจะไปสุดปลายนู่นเลยนะ โหเราขึ้นมาจากตรงนู้นเห็นไหมครับ นู่นเลยนะ แล้วมาอยู่ตรงนี้ อันนี้เขาบอกว่าเขตระวังลื่นนะครับ ลื่นไปแล้วพวกไม่มีคนเห็นนะ เราเดินมาได้นะครับ แต่ตรงนู้นเลยอะ เอ๊ะ โห โอเค เสร็จแล้ว แล้วตอนขึ้นนี่ผมคงไม่ได้ถ่ายอะไรแล้วเพราะเราลงมาถึงแล้วแบบนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ